ำเกสโรนะครับ ผมมีรู้สึกจะ เป็นรุ่นนี้ครับปวเรศ8รอบนะ นี่ครับปวเรศ8รอบรู้สึกเหลืออยู่แค่2องค์นะครับนี่ครับ รายการอื่นก็หมดแล้วนะ ก็จะมี เป็นรายการที่9นะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย1,999 องค์นะ คือว่ารุ่นนี้จัดสร้างตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะเฮ้ย ปี 2566 นะครับ 66 ก็จะมีพระเกจิอาจารย์ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย นี่ครับ ปี 66เสก1 ตุลาปี 2566 นะครับมีหลวงปู่ขำเกสโรนะครับพระอาจารย์สุริยานหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ หลวงปู่ปันแล้วก็หลวงพ่อนนลงค์นะครับวัดป่าเทพนิมิตรวัดมงคลนิมิตรนะครับจังหวัดมหาสารคามแล้วก็หลวงปู่อุดมทรัพย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกร่วมด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างไม่มากนะครับสำหรับพระกิ่งปวเรศนะครับเป็นรายการที่9ซึ่งสวัสดีทุกท่านนะครับ รายการที่9เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ รุ่นนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นศูนย์จองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ๋อนี่ครับนี่ ศูนย์จองก็จะมีชื่อผมอยู่นะครับเต้ยชนินทร์นะครับเบอร์นี้เลย 0842879141 นะอ่ะ ก็ ตั้งแต่ปี66แล้วนะผมเหลืออยู่แค่2องค์สวัสดีเมื่อวานเนี้ย เพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามาเยอะก็เลยอ่ะ ลองค้นให้ดูจำได้ว่ามี2องค์มี2องค์จริงๆด้วย เหลืออยู่แค่2องค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ชมกันดีกว่านะสำหรับพระกิ่งปวเรศ8รอบเป็นรายการที่9เขาเรียกเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เดี๋ยว สีเดิมๆเลย กว่าจะค้นเจอนะ2 ปีกว่าแล้วเนาะตั้งแต่ปี66ตุลา ปีนี้68แล้วอ่ะนี่ครับกิ่งกล่องเขาก็จะบอกงี้เลยนี่ครับ พระกิ่งปวเรศ8รอบนะครับหลวงปู่ขำเกสโรวัด บ้านหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามมาในกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับสำหรับเนื้อทองแดงเถื่อนนะ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามกันดีกว่าโอ้โหนี่แดงแป๊ดเลย โอ้โหนี่ครับ คล้ายๆกับกิ่งปวเรศนะครับนี่ครับที่ระลึก8รอบของหลวงปู่นะครับนี่ ฮะเขียนว่าเกสโร8รอบผมเหลืออยู่แค่2องค์นะอ่ะเดี๋ยวผมมาส่องให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่า สวัสดีทุกท่านนะครับแม่สวัสดีวันอาทิตย์นะ โอ้โหนี่ครับคมชัดลึกทุกสัดส่วนเลยนะเห็นไหมฮะ นี่ ต้นแบบก็จะเป็นพระกิ่งปวเรศที่แพงที่สุดในเมืองไทยนะครับ นี่ฮะแต่นี้จะเป็นพระกริ่งปวเรศ8รอบนะครับนี่ เม็ดกลมบล็อกเลย นี่ฮะ โอ้โหคาบเบ้านี่เพียบเลยเนื้อทองแดงเถื่อนนะ นะฮะ นี่ โอ้โหนี่ครับ นี่มีต่อโค้ดด้วยนะครับ ต่อโค้ด นี่ครับนี่1ตัว1ตัว ต่อโค้ด3ตัวเลยนะแม่นี่ครับ นี่เป็น8รอบนะครับ ออกในวาระหลวงปู่ขำเกสโรครบ8รอบเมื่อปี 2566 นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูก้นนะเลขอะไร ฮึบ โอ้โห481นะ เป็น481นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่สวยงามนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ย 1,999 องค์เท่านั้นนะครับผมเหลืออยู่แค่2องค์นะ อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู2องค์เลยดีกว่า ดูดิผมจะได้เลขสวยหรือเปล่านะครับ อ่ะมา อ่ะ รายการที่6 2องค์ผมเหลือแค่2องค์สุดท้ายนะ รุ่นนี้ชุดกรรมการเนี่ยสวยมากเลยผมมีทั้งหลายชุดหมดซะแล้ว96ชุดหมดแล้ว อ่ะ เก็บไว้แค่2องค์นะเหลืออยู่ เมื่อวานถามก็ไปเยอะดูดิเป็นยังไงปึ๊บ นี่ครับเนื้อเดียวกันเลยนะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ 1,999 องค์นะ นี่ นะฮะโค้ด3ตัวเหมือนกันนะฮะ1นะฮะ2 3นะนะฮะโค้ด เหมือนกันทั้ง3องค์นะฮะเนี่ยนี่ ทั้ง2องค์นะนี่ฮะ องค์นี้ออกกระแสมันๆหน่อยนะองค์นี้ด้านๆนิดนึง สวยทั้งคู่เลยนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาส่งนี้ เลขอะไร เฮ้ยตองต้องมา6เฮ้ย6 6 5 9แล้วแม่เลขสวยนะครับ ผมมีแค่2องค์นะครับนี่ ด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างกิ่งนะครับนี่เขาเชื่อมน้ำนี่ นะฮะเป็นรอยเชื่อมเลยนี่ อ่ะผมมี2องค์นะครับก็เอาแค่องค์ละ550 บาทพร้อมจัดส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับก็ใครมาก่อนก็เลือกเลขก่อนเลยนะครับมี2องค์เท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยนะ องค์นี้หมายเลข อะไร 4 481นะครับมี481กับ 659นะมี2องค์เพื่อนๆก็ทักมาว่าจะเอาองค์ไหนครับองค์ละ550 บาทพร้อมจะส่ง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยคิดให้เรียบร้อยแล้วนะก็เบอร์ 0842879141 นะอ่ะสำหรับพระกิ่ง มีแค่2องค์นะเดี๋ยวเรามาดูนี่กันดีกว่า นี่เหรียญเหนือดวงว่าค้นเจอพร้อมกันเลย ก็เป็นในกล่องชมพูก็คืออย่างนี้ครับ เขาบอกงี้ เป็นรายการที่14นะครับเขาบอกว่า ชุบทองลงยาแดงลุ้นพลอยลุ้นฝั่งพลอยแท้ตอก8รอบ49องค์เนี่ยจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย 1,299 เหรียญนะครับเป็นรายการที่14ผมเหลืออยู่แค่4องค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของ นี่ครับหลวงปู่ขำโอ้โห อันนี้เล่นกันนะ อ่ะ เป็นยาแดงนะครับนี่ นี่โอ้โหนี่ครับเรียกอะไรนะ รายการที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน24เนาะ รายการที่14 14 14 14ชุบทองลงยาพื้นแดง ชุบทองลงยาพื้นแดง อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องเลยอ่ะ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่แกะเหมือนหลวงปู่มาครับนี่กลมบล็อกเลย นะครับจีวรเป็นผ้านะ เป็นลงยาขุดนะครับพื้นแดงนะ เป็นลงยาขุดพื้นแดงสวัสดีวันอาทิตย์ทุกท่านด้วยนะครับ ว่ามีเวลาก็จะมาไลฟ์ให้ชมเรื่อยๆนะครับ หลวงปู่ขำ เกสาโรนะครับแล้วก็เป็นลายเซ็นนะครับนี่ อักขระยันต์นะครับรวยนะ มีโคดสารานะครับ นี่ครับโค้ชชอทอชุบทองนะครับ องค์นี้หมายเลข935นะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับไปย้อนดูได้นะ ถ้าอยากทราบประวัติการจัดสร้างแบบชัดเจนนะครับ วัดหนองแดงครับ ปีจัดสร้างก็ปี 2567 เป็นปีที่แล้วนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับมีโค้ดตรงนี้นะ สำหรับโอ้โหนี่กระไหลทองสวยวิบเลย ไม่ใช่กระไหลทองเขาเรียกชุบทองลงยาแดงอ่ะ อันนี้แกะรู้สึกแกะในนู่นเลยตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะคลิปก่อนนู้นนะเดี๋ยวผมลองแกะอันนี้กันเผื่อจะฟลุกบ้างนะอ่ะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ มี3องค์ เอาองค์นี้ดีกว่าอ่ะแกะกันดิ รายการที่14นะเป็นในกล่องสีชมพูนะครับมีสกรีนสีขาวแบบนี้นะครับรายการที่14ชุบทองลงยาพื้นแดงลุ้นฝังพลอยแท้ตอก8รอบ ดูที่ผมจะโชคดีได้ ฝังพลอยหรือเปล่านะ ป๊าบเป็นยังไง อ่ะแกะให้เป็นตัวอย่างนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ4เหรียญนะ สำหรับรายการชุบทองนะลงยาแดง เมื่อวานก็ลงล็อกเก็ตไปแล้วนะ ว้าว หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ พระกิ่งเมื่อวานมีคนให้หาแล้วผมทักมาแล้วนะเดี๋ยวก็คงทักมานะ เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ยฝังพลอยจริงด้วยโอ้โห นี่ <laughs> โอ้ยฝังพลอยจริงด้วย แม่ เอาจนได้นะใช่หรือเปล่าใช่สิฝังพลอยเนาะ เฮ้ยฝังพลอย1 ใน 49เหรียญหรือเปล่านะ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะเขาบอกงี้นะ เขาบอกว่า ชุบทองลงยาพื้นแดงลุ้นฝังพลอยแท้ตอก8รอบ49องค์แม่เป็นยังไง นี่พลอยมาหนึ่งอ๋อนี่ใช่จริงด้วย นะครับมีพลอยที่สังคตินะครับนี่ มีพลอยที่สังคติเฮ้ยเบอร์8วะไม่ใช่8รอบ <laughs> เราตอก8รอบนะแม่นึกว่าเบอร์8นะโอ้โหนี่ก็8รอบนะ แม่มันต้องมีบ้างดิเซอร์ไพรส์ ได้ครับพี่พระกิ่งนะเอาพี่เอาเลขอะไร พี่เอาเลขอะไรพระกิ่ง พิมพ์มาเลยนะ พี่สุเทพเนาะพระกิ่ง มี659นะครับมาก่อนได้ก่อนนะ659 550 659พี่สุเทพเอา659หรือว่าเอา481อ่ะชอบเลขไหนพิมพ์มาเลยพี่481หรือ659พี่สุเทพเอาไหน481หรือ659ชอบองค์ไหนเอ่ย ลองเลือกดูนะ หรือว่าจะชอบผิว659เนาะเลขสวยดี659เลขสวย อ่ะปิดไป1นะครับ659อ่ะเดี๋ยวส่งให้ไปทางเหมือนเดิมนะครับพี่สุเทพขอบคุณมากครับ อ่ะไป1องค์เหลืออีก1องค์นะ อ่ะไปแล้ว1เดี๋ยวมาดูนี่กันดีกว่าได้รายการพิเศษนะเขาบ้างนะ <laughs> โอ้โห2-3วันนี้ไม่โดนเลยมาโดนอันนี้นะ แม่ นี่จะเป็นพลอยนะครับนี่เป็นพลอยนะครับเป็นพลอยแล้วก็ตอก8ล้อมรอบนะครับ8รอบอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นเลขกันดีกว่าเฮ้ย เลขอะไรเฮ้ย โอ้โห เบอร์24นะเบอร์โอ้นี่ไงพิมพ์คำว่าพิเศษนะ ผมมีคำว่าพิเศษนะ อันนี้ ชุบ รายการปกตินี้องค์ละ800 บาทนะพี่ ชุบ ซีนเดิมอย่างนี้800 บาทพี่สุเทพเอาไหมมีเหลือแค่4องค์เองนะ4องค์เองนะ เหลือ4องค์ ซีนเดิม2นะครับ ซีนเดิม2องค์ละ800นะเอาไหมพี่ เอาซีนเดิมไหม ซีนเดิม2องค์ เหลือ2โอ้มันได้รายการพิเศษนะอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> โอ้โหนี่ ได้ฝังพลอยด้วยนะ ได้พี่ อ่ะ พี่จะเอาไปคู่นะ อะไรนี้ลูกค้าประจำอยู่แล้วนี่อ่ะ นี่อ่ะ อันนี้800อันนี้550พี่เอาไปคู่ผมเอา พันเท่าไหร่วะ550บวก800ก็จะเป็น 1,350 ผมเอา 1,300 พอนะพี่สุเทพนะอ่ะ ลดไป50 บาทส่งพร้อมกัน เดี๋ยวมาส่งอันนี้ต่อดีกว่า <laughs> แม่ โอ้โห8 รอบนี่ครับ8 รอบแบบนี้นะ โอ้โห1ใน49องค์นะครับแม่โดนจนได้นะนี่ มีพลอยฝังที่สังคตินะครับซึ่งจะแตกต่างกับรายการธรรมดาถ้าเราได้ไม่ได้รายการเซอร์ไพรส์เนี่ยก็จะมี ไม่แตกต่างกันเลยนะครับมีพลอยกับไม่มีพลอยนะ ครับ อ๋อนี่มันเขามีโค้ดพิเศษมาด้วยนะ โค้ดพิเศษมาด้วย นี่ โค้ดพิเศษนะครับชอทอนี่คือชุบทองนั่นเองนะครับนี่ชอทอชุบทองนั่นเองอันนี้เบอร์24นะครับโอ้โหนี่ แม่1ใน45 49เหรียญเท่านั้นนะ นี่ครับก็จะเหลือเท่านี้นะครับตอนนี้ก็ไป1แล้วก็จะเหลือซีนเดิม1กับแกะ1ครับ มันต้องมีบ้างสิพี่สุเทพแหม <laughs> โอ้แกะมา2 วันยังไม่โดนเลยนะเพิ่งได้นะเนี่ย มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้าง แต่แกะรู้สึกเสือนอนกินได้ของดีนะโอ้โหแพง ได้ของดีได้ สร้าง10 องค์หมดแล้ว เสือนอนกินหมดแล้วเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งที่เข้ามาแต่มีไม่กี่องค์นะครับได้มาไม่เยอะนะเสือนอนกินหลวงปู่ศิลาซึ่งเขายังส่งมาไม่ครบรู้สึกจะเป็นรายการท้ายๆจะส่งมาลุ้นเดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะของเสือนอนกินแต่ไม่ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะบอกก่อนเลยได้ไม่เยอะเพราะ ตอนบวกเขาค่อนข้างสูงผมก็ไม่ค่อยกล้านะ เยอะมากไปหน่อยมันก็จะแพงไปหน่อย อ่ะ นี่โอ้โห สวยจริงๆอันนี้ สีทองเลยนะนี่ชุบทองลงยาแดงนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ หลวงปู่ขำเกสโรนะครับก็ผมก็จะเหลืออันนี้นะครับอันนี้ขอเก็บไว้นะ รายการพิเศษนะครับแล้วก็จะเหลือพระกิ่ง550นะครับแล้วก็ จะเป็นรายการเหรียญเหนือดวงเนื้อพระกิ่ง550นะครับแล้วก็ อะไรเอ่ย เนื้ออันนี้เขาเรียกอะไร เหนือดวงชุบรายการที่14ชุบทองลงยาพื้นแดงนี้เอา800พร้อมส่งนะครับเป็นเนื้อ ชุบทองลงยาพื้นแดงลุ้นฝั่งพลอยแบบที่ผมได้เมื่อกี้นะครับต่อ8รอบจำนวนการสร้างเนี่ย49องค์ส่วนจำนวนการสร้างรวมทั้งหมดของ เนื้อนี้นะครับก็เป็น 1,299 เหรียญเท่านั้นครับเหลือซีนเดิม1แล้วก็แกะอีก1นะครับ อันนี้ปิดไปแล้วอ่ะ ลูกค้าใหม่ก็โทรหรือว่า add ไลน์นะครับ 0842879141 นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามค้นๆมาเรื่อยๆนะครับของหลวงปู่ขำนะช่วงนี้รู้สึกกระแสกำลังมานะคนเช่าค่อนข้างเยอะซึ่งหลวงปู่ขำเนี่ยผมก็เก็บมาหลายปีแล้วก็ เป็นศูนย์จองบางรุ่นนะศูนย์จองบางรุ่นเช่นอย่างรุ่นเมื่อกี้นี้ถ้าคนดูแต่แรกอ่ะอย่างเช่นกิ่งปวเรศเมื่อกี้ผมก็เป็นศูนย์จองนะครับรายชื่อศูนย์จองนะ ได้ครับพี่ดรวินทัก add ไลน์ผมมาเลยอ่ะปิดหมดแล้วนะครับจบไปนี่ผมเป็นศูนย์จองพระกิ่งปวเรศตอนนั้นด้วยนะครับเต้ยชนินทรเนาะเบอร์เดียวกันนะ0842879141นะก็มันจะมีบางรุ่นนะครับที่ผมเป็นศูนย์จองนะครับ บางรุ่น ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เป็นมากนะครับเป็นบางรุ่นเฉยๆนะครับ นี่อ่ะพี่ปิดไปอีกหนึ่งนะครับพี่ดารวินปิดเลขอันนี้ครับ add ไลน์มาได้เลยนะพี่ดารวินนะ ก็ save เบอร์ผม add ไลน์ทักมาได้เลยนะ อ๋อโอเคพี่ดารวิน เอาลูกค้าประจำโอเครู้เรื่องจบ ปิดหมดนะครับเหลือแค่2องค์นี่ครับของพี่ดารวินได้เลขนี้ไปนะ เลข4อะไรเว้ยเดี๋ยว481นะครับหมดพอดี2องค์สุดท้ายเกลี้ยงจำนวนการสร้างเนี่ย1,999 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนี่ เนื้อทองแดงเถื่อนรายการที่9เห็นไหมครับวันนี้แกะดูในไลฟ์นะ1,999 องค์นะครับ ก็แกะจากซีนเดิมๆไปนะลองย้อนดู ต้นไลฟ์ได้นะครับผมแกะจากซีนเดิมๆนะครับสบายใจได้นะไม่ต้องห่วงนะที่ร้าน รับประกันพระแท้ทุกรายการปกติอยู่แล้วนะครับทุกรายการที่ลงเลยนะไม่ใช่ว่ารายการนี้นะทุกรายการที่ผมลงนะรับประกันแท้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ0842879141สำหรับ กระไหลทองลงยาแดงนะครับแม่สีเดิมๆนะครับ จะหมดแล้วรู้สึกแล้วก็เหลือพระ อะไรนะ อันนี้ก็800ยังเหลืออยู่อีก2องค์นะก็คือ3องค์3องค์เหลืออีก3องค์ อ่ะ ก็คือล็อกเก็ต พี่สุเทพได้ล็อกเก็ตแล้วมั้งเมื่อวานผมส่งไปสวยไหม สวยเนาะล็อกเก็ตสวยมากเดี๋ยวให้ชมเพื่อนๆวันนี้มากันเยอะเดี๋ยวให้ดูอีกทีล็อกเก็ต800 ล็อกเก็ตฉากทองนะครับเรียกอะไรนะ โอ้พระเยอะนะขออภัยนะลืมจำไม่ค่อยได้ ไม่อยากเรียกชื่อผิดเขาเรียก ล็อกเก็ตฉากทองนะครับล็อกเก็ตฉากทองอุดเกศาจีวรมวลสาร ฝังตะกรุดมหาชนวน2ดอกนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย999องค์อ่ะ ผมเหลืออยู่อีก3องค์นะครับ3องค์ซีนเดิมๆแบบนี้นะ ได้แล้วนะพี่นะสวยจริงๆพี่สุเทพน่าจะได้แล้วผมส่งไปเมื่อวาน วันนี้ไปรษณีย์ปิดก็เดี๋ยวส่งให้วันจันทร์นะครับสำหรับ ท่านที่ปิดไปช่วงเย็นแล้วก็วันนี้เช้านะ อ่ะสวยจัดเลย อ่ะ800เป็นอย่างไรผมส่งให้ดูนะ พี่สุเทพได้เบอร์7ไปนะเมื่อวานนะผมจำได้นะเบอร์7เบอร์7นี่ เหนือดวงนะครับ นี่ โอ้โหเดี๋ยวส่องให้ดูหลังเลยอย่างกับสมเด็จเลยแม่ นี่เบอร์17นะครับนี่เนื้อเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นเม็ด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 เลยนะ นี่ครับ เนี่ยมีจีวรนะครับที่เขาบอกนะจีวรแล้วก็เกศาเห็นไหมครับเกศาเนี่ยมีทุกองค์นะที่ผมแกะมาดูทุกวันทุกองค์ไม่ทุกวัน แกะดูเมื่อวานนะครับแกะดูเมื่อวานดูในไลฟ์ย้อนได้ครับก็ มีมวลสารดีมากเลยนะ เหลืออีก3องค์นะครับสำหรับล็อกเก็ตฉากทองนะครับนี่ ก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์ตะกรุดทองคำเนาะที่เขาบอกเนาะ มีลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับนี่ มีหมายเลขนะมีหมายเลขทุกองค์นะครับสร้างจำนวนการสร้าง999องค์เนี่ย เขาก็จะบอกว่ามีล็อกเก็ตฉากทองอุดเกศาจีวรมวลสารฝังตะกรุดมหาชนวน2ดอกนะครับ ลุ้นตะกรุด ทอง3ดอก9องค์เท่านั้นนะโอ้โหผมไม่ยังไม่โดนเลยนะสร้าง999องค์เท่านั้นนะครับสำหรับ ล็อกเก็ตฉากทองจะมาในกล่องสีทองนะครับ อ่ะก็ล็อกเก็ต800นะครับแล้วก็ ชุบทองลงยาแดง800นะครับส่วนพระกริ่งหมดแล้วอ่ะก็ ท่านใดสนใจนะครับโทรหรือว่า add ไลน์นะครับ0842879141นะครับ ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ